ตำขนมจีนตีนไก่พริกห้าสิบเม็ดจากช่องทำกินทำขายสไตล์โซดา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำขนมจีนกันนะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้จะมีเฉพาะขนมจีนไม่มีเส้นมะละกอเพราะไปซื้อไม่ได้ไม่มี เลยทำเท่าที่มีนะคะ มีเส้นขนมจีนซื้อมา สิบห้าบาท ตีนไก่ต้มแล้วนะคะ ต้มอย่างเปื่อยเลยต้มไป สี่สิบกับห้าสิบนาทีเลย มะนาว มะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง น้ำตาลปี๊บ แหนม พริกแห้งและพริกสด วันนี้เราใช้พริกอยู่ห้าสิบเม็ดเหมือนเดิม กระเทียมแปดกีบ พริกแห้งนี้จะสามสิบเม็ด พริกสดยี่สิบเม็ด แล้วก็ใส่กะปิเหมือนเดิมนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลา เรามาเตรียมเลยนะคะ เริ่มเลยมาตำกันเลย ใส่พริกแห้งไปก่อนสามสิบเม็ด ชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยวันนี้ โขกจะได้โขกง่ายขึ้น เพิ่มพริกสดยี่สิบเม็ด รวมทั้งหมดเป็นห้าสิบเม็ด ใส่กระเทียมแปดกีบ ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำตาลปี๊บ วันนี้ใส่เยอะหน่อยสองช้อนโต๊ะเลย มะนาว มะนาวสี่ลูกนะคะ บีบ น้ำปลาร้า สองทัพพี เพิ่มอีกสอง เป็นปลาร้าสี่ทัพพี อันนี้กะปินะคะกะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะเลย จะได้หอมๆ วันนี้ขอนัวๆหน่อยนัวๆเพิ่มชูรสอีก เพิ่มชูรสอีกครึ่งช้อนโต๊ะเลยวันนี้ ตำแบบตำขายเลยนะคะ อ่า อ่ามาชิมดีกว่า เพิ่มน้ำตาลอีกนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะไปเลย เพิ่มหมดเลยก็ได้ เพราะวันนี้ตำเยอะหน่อย เอาแบบนัวๆเลย ใส่หมดเลย ขอชิมดูหน่อยนะคะ ใส่ขนมจีน ตามด้วย ตีนไก่ เพิ่มแหนมนิดหน่อย ผักชีฝรั่ง คนๆเลย รับรองอร่อยค่ะ
หอมละ การหายใจมาอยู่
อร่อยแน่นอน
เห็นทุเรียนนะ
พี่ฝน
สวัสดีครับหรือยังใครมา
พี่ฝนเหล็ก
โอ้โห ไหนดูหน่อย
เหล็ก เหล็กมันติดได้ด้วย
ดูหน่อย มาดูส้มตำให้หน่อยอร่อยมากเลย
ส้มตำไม่ได้ โอ้ยอย่างอร่อยอ่ะ พี่ดามาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
แม่ดาทำอะไรก็อร่อยเหรอ พูดถูกใจเดี๋ยวให้กินด้วยเลย
ด้วยค่ะ อร่อยไหม เผ็ดด้วยนะ
ห้าสิบเม็ดนะลูกหนูกินได้ไหมครับ
กินได้
กินได้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งจานหน่อย ใส่แหนม
ทำไมมีทำไมพี่ดามีอันนี้ใหญ่มาก
เดี๋ยว แม่ดามีครกใหญ่ใช่ไหมล่ะ